สวัสดีค่ะวันนี้ก็กริ่งชัยวัฒน์ ชวนคุยนะคะ ผันตัวมาเป็นแม่ค้ามาเป็นหมอนวดแผนไทย <laughs> วันนี้ว่างๆนะคะเราก็มาประดิษฐ์อุปกรณ์นะคะ ผลิตก๊าซใช้เองนะคะจากน้ำมันเบนซินนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะก็เนื่องจากได้คอมเพรสเซอร์ของตู้เย็นมานะคะเพื่อที่จะมาทำปั๊มลมนะคะเราก็เลยมาทดลองทำดูนะจากของที่เหลือใช้เนี่ยแหละค่ะเจาะรูนะคะแล้วก็ใส่สายยาง ไปนะคะเราก็เอากาวร้อนนะคะมาอุดตามรูที่เจาะนะคะเพื่อป้องกันการที่ลมจะรั่วออกไปนะคะตอนนี้ก็คอมเพรสเซอร์ของตู้เย็นที่ได้มามันใช้ไม่ได้ซะแล้วมันเสียนะคะก็เลยต้องใช้ ปั๊มลมของตู้ปลาแทนนะคะเรามาดูกันว่า จะใช้งานได้จริงไหมนะคะแกลลอนแรกใส่น้ำมันนะคะแกลลอนที่2ใส่น้ำในขนาดเท่าๆกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะคะเสียบปลั๊กปั๊มลมเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูกันนะคะว่ามีก๊าซออกมาจริงไหมนะมีก๊าซออกมาจริงนะคะใช้งานได้จริงค่ะมีไฟจริงๆแต่เราจะมาทดลองกันดูว่า น้ำมันขนาดนี้จะใช้งานได้นานมากน้อยแค่ไหนระยะเวลาแค่ไหนประหยัดหรือไม่นะแล้วก็จะใช้งาน ได้จริงไหมกับ การลดต้นทุนหรือว่าใช้ได้แค่เพียง ฉุกเฉินนะหรือว่าชั่วคราวแก๊สหมดเราสามารถผลิตแก๊สใช้แทนอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อไปค่ะ